อะไรกันบ้าง
หนูไม่รู้หรอกคนที่นี่จะกินอะไรอ่ะ
เอาลองลองจินตนาการนึกภาพแล้วก็ แหล่เป็นกลอน
เอาให้แลเป็นกรเลยเหรอ
ใช่ว่าเป็นเนื้อเรื่องไปเลยว่า หิวอะไรถ้าเขาหาไม่ได้เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็นใบแบงค์มาให้แล้วก็ไปซื้อกินเอง
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูลองดูดีกว่าพี่
เอาลอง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 
หัวยามที่แม่ ขึ้นคำแรกก็ได้ได้ได้รางวัลเลยนะพี่เนาะ
ขึ้นคำแรกก็ได้รางวัลแล้วเอาอย่างนี้ เจ้าภาพจ๋า ขอเป๊ปซี่สักขวดสิ
ขอนี่หิวหรือยังไง
ไม่หันซ้ายหันขวาไปก็เคยแต่ตึเจียหนอ เคลียนเป๊ปซี่เป๊ปโอยคลาหายหนอ นึกแต่เจ้าภาพกินนังกึมตรึเป๊ปซี่โอยหนอ
จะร้องแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
เมื่อแกแพ้ท้อก็อยากกินดินนาซอพองและส้มมะขามมาเฟืองลูกใหญ่เน่มาไฟลูกงามลูกอินนจะพาลำเน่มาปรางหัวปรีว่าอยากจะกินสับปะรด นะและแตงโมไม่อยากกินว่าส้มโม นครชัยศรีอยากกินนะทุเรียนว่าเมืองนนท์นะบุรีว่าอยากจะกินนะลิ้นจีเน่ที่เมืองระนองอยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์นะที่หวานสนิทนะเรียกว่าลองกองเนอยากกินนั้นน้ำมะพร้าวที่เนื้อขาวพองว่าอยากจะกินฝรั่งดองรอบลูกประดานเนไม่อยากจะกินเอ้ยกึกเอ้ยกึกนะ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 กึกเจอเอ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 อ เอ ยนางเอ้ยนิ่งเอ้ยนิ่ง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 เออ ลาพูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากในประเทศสำลัก น้ำลายไหล อยากกินน้ำส้มสุกละมวนโมโลกไม้ มาเฟืองมาไฟมาพริก มาปรางอยากกินน้ำส้มโม นครชัยศรี เอ้ยเอ้ยเอ้ยนะนิ่งนิ่งนิ่งเออ อยากกินนะส้มโม นครชัยศรีอยากกินลิ้นจี่เออที่สวนยายจากลูกเงาะเมืองจันเนประดันเบทางเนมังคุดนะฝรั่งเมืองจันเนบุรีอยากกินนันนางนเนมันให้งนงานอำเภอสามพรานนครชัยศรีทั้งส้มบางมดที่เขาว่ารสหวานดีวยาชารอรีและแม่ยาจะลอง
น้ำตาล
จ้าพี่
ก็พี่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องไป หิวของที่อยู่ไกลๆเอาแบบแถวๆเนี้ย
โอ้ยก็หนูไม่ใช่คนที่นี่นะเซหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินอะไรละพี่
เอาเป็นว่า หนูอยากจะ กินอะไรแบบง่ายๆ ฟังแล้วชัดๆเอานั่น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 แกมาแล้วนะ อ้าว ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อถนอมหน่อยแล้ว
สา พี่น้อย
ยังไง
หนูว่าหนูเป็นเด็กหนูจะบอกเขามันก็น่าเกลียดให้พี่บอกดีกว่า
ยังไงเหรอ
ให้พี่บอกเลย
อยาก